ทุกคนน่าจะบอกว่าอันนี้เป็นการ์ดกัน การ์ดไอ้นั่นแกมปัสใช่ไหม เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ก็คือการ์ดดาบพิฆาตอสูรที่เราสะสมมา เอาจริงๆเราช่องฮีนะเองนะ แต่แค่ว่าโทรศัพท์ที่ใช้ตัดต่อหรือว่าทำช่องฮีนะอยู่เนี่ย มันดันพังไงทุกคน แล้วเครื่องนี้มันก็โหลดแอป CapCut ไม่ได้ด้วย กับเครื่องพ่อของเราที่เราทำ YouTube เหมือนกัน เนี่ยคือเครื่องของเรา ที่เครื่องช่องพ่อเราหายไปนานอะ ก็เพราะว่า มันเปิดไม่ติดอะ แล้วก็เรายังไม่มีผู้ติดตามเลยด้วย งั้นทุกคนเราบ๊ายบายนะคะ